สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอ ฟ ซี สปปลาว สบายดี วันนี้นะคะเราจะมาใน topic หัวข้อนะคะ มี Energy ไพ่อยู่สามสำรับนะคะ เลือกตามรูปหน้าไพ่นะคะ มีพลังงานไพ่ The Sun เหมือนกันหมดทั้งสามสำรับ แต่เราเลือกรูปที่เราชอบนะคะ Energy ที่หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ มีพลังงานอยู่ สาม ดี นะคะ วันนี้เรา วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าเขายังอยากจะคุยกับเราอีกไหมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะจัดเลขมงคลนะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะ add ไลน์เข้ามานะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ เจ เอ เอ็น แจน หกหนึ่งหกเก้าหนึ่ง นะคะ ดูดวงแบบนะคะผ่านไลน์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ไม่เปิดกล้องนะ โทรคุยผ่านไลน์นะคะ เราจะดูภาพรวมชีวิตของคุณก่อน แล้วก็มีคำถามอะไรเราก็ถามได้ทุกเรื่องนะคะ นะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทในเวลา สามสิบ นาทีนะคะ หรือจะเป็นแบบพิมพ์คำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห้าคำถามพิมพ์ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็การจัดเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือ ไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะแล้วก็นะคะ อันนี้นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่ว่าจะเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาก แล้วก็ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะ อันนี้ก็คนก็จัดเยอะ หรือจะหาแฟนชาวต่างชาติ อันนี้คนก็จัดเยอะเหมือนกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเก็บไพ่นะ เรามาเริ่มพลังงาน Energy ที่หนึ่งกันก่อนนะ เอาละค่ะ ดีที่หนึ่งนะ นะคะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจด timestamp แป๊บหนึ่งนะ เอาละนะเขายังอยากคุยกับเราอีกไหมนะคะ ขอดูพลังงานเดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับกล้องก่อนนะคะ ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ก่อนนะ ความรักความสัมพันธ์อ่ะ เป็นการดูแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่สามารถตรงกับได้ทุกคนทุกท่านนะคะ อยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ไม่ดราม่าไม่ซีเรียส แล้วก็หากมีคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่เราไม่ดีต่อใจ หรือมันได้คำตอบที่ไม่ดีต่อใจถือว่านะคะ เราชมไปเพื่อความบันเทิงเนาะ เขายังอยากจะคุยกับเราอีกไหมนะคะ ทุกสถานะความสัมพันธ์ไม่ว่าคนรักเก่าที่หายสาบสูญไป คนที่งอนกัน คนที่ยังไม่ง้อกันหรือนะคะ เพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้นะคะ จะเล่าเรื่องตามพลังงานหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ โอเคนะขอดูไพ่หน่อยนะคะ ขอดูพลังงานนะอ่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อืม โอ้ my god นะคะมีไพ่หล่นออกมานะเอาละนะ พลังงานนะ The Tower นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเหมือนมีการทะเลาะกันนะคะ The Tower นะ Knight of Swords นะคะแล้วก็อืม มีพลังงานไพ่ The Star นะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นหน้าตาดีหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะโดดเด่นหน้าตาดีนะคะเขาเข้ามายื่นไมตรีให้เราก่อนนะนะคะ เป็นการทักทายอะไรแบบนี้นะสามารถเป็นพลังงานของคนที่ มีความรักที่เป็นต่างวัยได้อะ ความรักต่างวัยคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลมีพลังงานชาวราศีกุมที่ขึ้นมานะคะ โอเค เอาละค่ะนะมีพลังงานแบบประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนจบกันไปแล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการใส่อารมณ์เข้าหากันนะคะ บางครั้งนะมีการเอ่อเขาเรียกว่าตอนนี้พลังงานของคุณเหมือนพยายามจะเยียวยาจิตใจเหมือนกันนะนะคะเยียวยาจิตใจจากความรักความรู้สึกครั้งนั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเช็คพลังงานใจคุณคิดอย่างไรก่อนตอนนี้นะคะ มีพลังงานไพ่หกดาบนะการเดินจากไปคนที่อยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ คุณบอกว่าวันเวลาจะช่วยทำให้ฉันลืมใครสักคนอะไรประมาณนี้อืมวันเวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจนะตอนนี้คุณบอกคุณยอมแพ้ในความรักครั้งนี้แต่บางครั้งนะ บางคืนคุณอาจจะนอนไม่หลับมีเรื่องเครียดคิดวิตกกังวลถึงความรู้สึกหรือความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆบ้างนะคะยังมีอยู่นะ เอาละค่ะทีนี้ขอดูเพิ่มนะ อืมนะถ้าถามว่ามันยังมีความรักอยู่ไหมมันยังมีความรักอยู่นะมันยังมีไพ่ถ้วยนะต่อมานะนะคะ บางทีนะคะก็อาจจะมีความห่วงใยอาจจะเคยทำงานด้วยกันหรือนะคะ ตอนนี้ในสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีคนมามอบความรักให้คุณมีมายื่นไมตรีให้คุณแต่คุณยังรู้สึกนะคะเหมือนว่าใจลึกๆเราก็ยังแอบรอคอยคนคนนี้นะคะบางครั้งมีคนเข้ามาเราไม่ได้สนใจนะคะเหมือนเรา เอ่อไม่ได้คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ถูกใจเราอะไรประมาณนี้เรามองเรามองจาก เรามองความรักหรือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะไรประมาณนี้นะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูเลยว่านะ ใจเขานะนะคะใจเขานะคะยังอยากคุยกับคุณอีกไหมนะคะใจเขานะ ขอไพ่ห้าใบนะคะเอาละนะ ไพ่สามถ้วยนะในอดีตนะคะอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมานะถ้าถามว่ายังอยากคุยไหมถ้าไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนเป็นความสุขนะเขายังอยากคุยนะเขาบอกว่าให้สถานะ นะคะได้คุยได้พูดคุยได้พบปะพูดคุยหรืออะไรก็ได้นะคะแสดงว่าเขายังอยากนะสามถ้วยมานะเอาละนะสี่ไม้เท้านะคะ อืมนะ ยังอยากพบยังอยากพูดคุยท่านใดที่นะคะมีพลังงานของเอ่อคนที่เคยแต่งงานกันแล้วหรือบางคนนะคะแต่งงานกันแล้วเขาคนนั้นไปมีคนอื่นหรือ อ่านอกใจเราไปมีคนอื่นเนี่ยเขายังอยากกลับมาอยู่เป็นครอบครัวกับเรานะนะคะ นะคะมีไพ่หกเหรียญนะเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะหรืออาจจะเคยช่วยเหลือกันหรือบางทีนะคะ ตัวเขาอาจจะบอกว่าให้อภัยได้ไหมให้อภัยเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้นะอืมให้อภัยความรักครั้งนี้ให้อภัยความผิดพลาดครั้งนี้ให้อภัยที่เขานะคะ หลงผิดชั่วครู่ชั่วยามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอืมเขายังอยากนะอยากให้เราให้อภัยนะเอาละนะ ไพ่ Judgment นะคะตอนนี้เขาบอกว่าในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำไม่ดีนะเขากำลังได้รับนะได้รับได้รับสิ่งนั้นที่เขาทำมานะเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรอะทำดีมาในอดีตก็จะได้ดีทำไม่ดีก็จะได้รับผลนั้นเขากำลังได้รับผลนั้นนะคะอาจจะเป็นผลที่เขาไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะคะความรักที่เขาไปพบเจออาจจะไม่ซื่อสัตย์กับเขาก็ได้นะทำให้เขานึกถึงเราหรืออะไรประมาณนี้นะสิบดาบเขาเสียใจเขาเศร้าใจที่ทำความเจ็บปวดให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผลกรรมนั้นมันก็ย้อนมาถึงเขานะเขารู้สึก เขารู้สึกไม่ดี อืม นะคะ เขารู้สึกเหมือนว่าเขารู้สึกผิดนะ ไม่น่าทำแบบนี้ ไม่น่าเป็นนิสัยอะไรประมาณนี้ ถ้าถามว่าเขายังคิดถึงเราไหม มันเหมือนบางเขาอาจจะแอบมาส่อง Facebook นะคะ ส่งโซเชียลเราอะไรประมาณนี้ได้นะคะ <coughs> เอาละค่ะนะคะ อันนี้เขายังอยากคุยนะนะคะ ทีนี้เขายังอยากบอกอะไรกับเราคะ ถ้าบอกได้นะ เขาอยากบอกอะไรคะ ถ้าบอกได้นะคะ ขอดูไพ่ทาโร่ก่อนนะ เอาละนะ พลังงาน The World นะ อ่า นะคะ อยากติดต่อสื่อสารมานะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ มีพลังงานราศีมิถุนนะ เขาบอกว่ายังมีความรักอยู่นะ โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว บางคนอาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบ เขาบอกว่าที่เขาไม่ได้ทำอะไรที่เขานิ่งเฉยนะคะ มันมีอารมณ์ความรู้สึกของ <coughs> การลังเลใจการคิดนะคะ คิดสับสนนะคะสับสนเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่า เวลาที่เขามีความรักเนี้ยนะคะทำไมจะต้องมีคนเข้ามาแสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่นเขาเรียกว่านะคะโดดเด่นหน้าตาดีโปรไฟล์ดีอาจจะทำงานอาจจะมีเครื่องแบบด้วยนะคะเป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้ราศีมิถุนราศีกรกฎก็ได้นะคะเขาบอกว่าพรหมลิขิตทำให้เขาเจอความรักแบบนี้ใช่ไหมบางทีเขาเจอคนที่ดีๆแล้วแล้วก็จะมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาอะไรประมาณนี้ถ้าถามว่าเขาอยากบอกอะไรเรานะคุณเหมือนเป็นโลกทั้งใบให้เขาเขายังรักคุณถึงแม้เขาจะเป็นคนที่นิ่งนิ่งเฉยอยู่ตอนนี้หรือเย็นชาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่านะคะอันนี้นะ มันเหมือนว่ามันเป็น choice เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหรือเป็นเขาเรียกว่าความรักมันอยู่ในความฝันในจินตนาการใช่ไหมหรือว่าเขายังสามารถนะคะกลับมาพบมาพูดมาคุยกับคุณได้ไหมเขาไม่แน่ใจเหมือนเขาลังเลใจนะคะคิดอะไรเยอะแยะหลายอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าวันเวลาผ่านไปไม่สามารถทำให้เขาลืมเราได้เขายังฝันถึงคุณอยู่ด้วยนะบางทีเขาฝันถึงเรานะเขาก็นึกถึงเรื่องราวที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเขาอาจจะนอกใจเราไปคุยกับคนอื่นเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ามีอะไรล่อตาล่อใจล่อแหลมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หลงผิดไปอะไรประมาณนี้นะ energy พลังงานประมาณนี้เอาละค่ะทีนี้เรามาดูข้อความหนึ่งร้อยข้อความนะ หมอจะเปิดให้สิบใบนะ นะคะอันนี้คือหมอสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะสับข้อความไว้เรียบร้อยแล้วเราจะมาเปิดให้เลยนะคะ ในหน้าไพ่ทาโร่มีราศีกุมนะคะราศีมิถุนราศีกรกฎนะคะประมาณนี้นะ เอาละค่ะนะ ข้อความที่เขาอยากบอกนะอืม <coughs> นะคนเดียวในหัวใจนะ หาวิธีการร้อยแปดสุดท้ายก็ไม่ได้ทำมันนะคะ อะไรที่ฉันทำกับเธอฉันไม่อยากทำกับใครนะคะได้โปรดอย่าโกรธผมเลย นะคะความสำคัญของเราไม่เคยตรงกันเลยอืมนะคะ ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จแสดงว่าตอนนี้ตัวคุณอาจจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากบอกให้รู้ความเย็นชาของผมมันคือการแสดงอืม ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆแต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไป คำเดียวสั้นๆว่าอยากไปหานะคะ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วความรักเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะคะอ่าความรักของเขากับคุณนะคะก็สรุปเลยเขายังอยากคุยกับเรายังอยากมีเรานะแต่เขาอยากให้เราให้อภัยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างทีนี้เรามาดูไพ่เสรียกนิดนึงนะคะราศีอะไรธาตุอะไรบ้างคะที่มีพลังงานนะคะมีอิทธิพลต่อนะคะผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะ อ่ะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะราศีพฤษภนะคะอ่าชาวธาตุดินชาวธาตุดินกับชาวธาตุไฟนะธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะ มิถุน มีพลังงานของ อ่าเอลิสนะราศีเมษ ประมาณนี้นะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาจะจัดเลขมงคลนะคะหรืออะไรก็อ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนให้เข้าใจชัดเจนนะคะขอคุณที่พร้อมโอนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดการทำคลิปในทุกวันนะคะขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกพลังงาน Energy Deck ที่สองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่านะคะอ่าเขานะคะวันนี้เราจะมาใน topic ที่ว่าเขายังอยากคุยกับเราไหมนะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไป ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ ให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ดราม่านะนะอะไรที่ดีต่อใจก็นำไปปรับใช้ได้ อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็วางทิ้งไว้นะคะ การชมคลิปนี้นะคะอ่าไม่จำกัดเวลานะคะ คุณสามารถเลือกชมคลิปได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมใหม่สามารถไปดูในช่อง playlist ได้มี Pick a Deck นะคะ ที่ถ้าคุณมีคำถามคำตอบอยู่ในคลิปนั้นนะคะ ของปีที่แล้ว แล้วก็ของปีนี้อัปเดตล่าสุดก็หมอทำเป็นแบบ playlist ให้นะ ใครอยากเช็คพลังงาน soulmate นะคะ ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรสามารถไปย้อนหลังดูได้นะคะ เราจะได้เช็คพลังงานว่าโอเค หมอดูคนคนนี้มีพลังงานที่ตรงไหมนะคะ ถ้าตรงก็กด subscribe ไว้นะคะนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้ description นะคะ มีราคาบอกนะ มีรายละเอียดบอกนะคะ ทั้งหมดนะ มีราคา มีรายละเอียดนะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลย ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ที่ผ่านมา อ่า หนึ่งถ้วย ว้าว เป็นพลังงานที่ดีนะ มีความรักต่อกันนะ Two of Wands คนที่อยู่ห่างไกล Ace of Pentacles อาจจะเป็นพลังงานของเหมือนพรหมลิขิตทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน ชาวต่างชาติ อาจจะเข้าเว็บไซต์ dating หาคู่ก็ได้นะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์รอคอยความชัดเจน ขอโอกาสกันอีกครั้ง เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือคุณอาจจะเป็นแม่ม่ายมีพลังงานของชาวต่างชาติ หรือมีพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้างาน หรือเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มี passion โปรไฟล์ดีอะไรแบบนี้ ความรักในอดีตมันมีความรักอยู่แล้วล่ะค่ะนะ การรอคอยที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไหมหรือนะคะ บางทีมันเป็นอะไรที่เหมือนพลังงานความรู้สึกมันมีแรงดึงดูดเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อาจจะพบพูดคุยหรือไม่พูดคุยก็ได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูนะ หรือมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่มีความหึงหวง แล้วก็จบกันไป มีความไม่เข้าใจอะไรในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูใจคุณก่อนคิดอย่างไรตอนนี้ โอ้ Ace of Wands คุณอยากได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ คุณคุณกำลังสับสนคิดว่าทำไมเขาหยุดหายไปเขาเงียบไปเขาอยากติดต่อกลับมาไหมเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับฉันจริงๆไหม Knight of Cups เขามีคนอื่นอีกไหมหรือเขาคุยกับฉันเล่นๆนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหลือเกินนะ ไม่อยากจะไปต่อเขานิ่งเฉยใส่เราเขาเย็นชาใส่เรานะคะ อืมนะคะอาจจะมีพลังงานอายุที่เท่าๆกันก็ได้หรือนะคะเอ่อเราเป็นคนธาตุไฟเขาเป็นคนธาตุดินประมาณนี้ที่หมอเห็นนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูต่อว่าเขายังอยากคุยกับฉันไหมเขายังอยากคุยกับฉันไหมอืม นะเขายังอยากคุยกับตัวคุณอีกไหมนั่นแหละนะคะประมาณนั้นนะเอาละนะ อืมนะ อ่ะ Six of Wands อืมตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานการงานนะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่หยุดนิ่งอ่ะเขาโฟกัสงานเรื่องความสำเร็จของเขาก่อนถ้าถามว่าเขายังอยากคุยไหมอ่ะ Page of Wands มีพลังงานที่มันมี passion นะเขาอยากคุยนะความรู้สึกเล็กๆเขาขึ้นมา Five of Cups แต่เขารู้สึกเหมือนเศร้าเสียใจพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างมันมีอาจจะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันคำพูดและการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกเศร้าเสียใจแต่ยังมีความรักอยู่นะเขาบอกเขาเศร้าเสียใจเขายังอยากคุยอยู่แต่ Ace of Cups แต่เขาก็ตัดสินใจเงียบ เงียบไปหรือเดินจากคุณไปอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคะ หรือเป็นสถานการณ์ของ คุณไม่แน่ใจไม่มั่นใจกับความรักหรือความรู้สึกครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจจบอะไรก็ได้นะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจบอกจบเรื่องราวของเขาก็ได้นะคะทำให้เขาเศร้าเสียใจอะไรประมาณนี้เอาละค่ะเรามาดูกันว่าถ้าเขาอยากบอกอะไรกับเราได้เขาอยากบอกอะไรคะ อ่า Ace of Pentacles นะ เขาอยากพัฒนานะเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราเหมือนกันแต่เขาอยากพัฒนาไปช้าๆนะในอดีตที่ผ่านมาเขาพยายามฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานา Eight of Swords นะแต่นะคะ Knight of Wands เขายังรู้สึกเหมือนว่าถ้าตัวคุณเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมาหรือมีปัญหาหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เคยมีปัญหาผิดหวังเรื่องความรักเขายังโปรเทคความรู้สึกตัวเองอยู่เหมือนเขามีกำแพงนะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันได้เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมนะคนบางคนอาจจะมีกำแพงนะคะในความรักความรู้สึกนะ The Hierophant นะคะอืมนะคะมีการไม่เข้าใจกันนะคะบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนมาด้วยกันก็ได้นะคะหรือนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคิดว่ามีความต่างศาสนาภาษาอายุอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นะคะเอาละนะคะเขาบอกว่านะคะเขาอยากบอกว่าเขารอคอยเหมือนกันนะเขาอยากรอคอยทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ถูกต้องเอออยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องบางบางบางคนนะคะอาจจะแยกกันอยู่กับภรรยาเขาหรือตัวคุณอาจจะแยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังไม่เป็นมันยังเป็นสิ่งอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ได้ด้วยนะคะสามารถเป็นแบบนี้ได้ด้วยเรื่องราวนะคะไม่สามารถเจาะจงระบุได้ว่ามันจะตรงกับทุกคนทุกท่านหรือเปล่านะคะเพราะเราไม่ทราบว่าเหตุการณ์เรื่องราวของคนแบบไหนหมอจะอ่านตามหน้าไพ่ที่บอกนะคะเอาละค่ะทีนี้มันจะมีข้อความรักนะคะที่เราสับแล้วจัดไว้นะคะสำหรับดีที่สองนะเรามาดูสิบข้อความเรื่องราวที่เขาอยากบอกเรานะเขาอยากจะบอกอะไรคะถ้าเขาพูดได้บอกได้นะ อ่าเว้นดาวเดินบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอนะคะในหัวใจพี่มีผมอยู่บ้างไหมแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักต่างวัยนะผมรู้ตัวช้าไปเขาอาจจะเป็นพลังงานธาตุดินก็ได้นะคะหรือคุณเป็นธาตุไฟเพราะว่าเขารู้ตัวช้าชาวธาตุดินจะเป็นคนที่อะไรที่จากไปแล้วมาคิดทบทวนแล้วก็รู้ตัวช้าไปแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีนั่นเองนะคะเจ็บน้อยลงและยังไม่ลืมนะ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ ผมอยากโตขึ้นเพื่อได้เป็นคนรักของพี่อีกครั้งนะคะแสดงว่ามีวัยที่ต่างกันนะคิดถึงคืนที่มีแต่เราสอง คิดถึงคำนั้นที่พูดแต่ในใจนะคะไม่คิดจะรักผมบ้างหรออืมนะคะถ้าผมกล้าพอนะคะแสดงว่าเขาไม่มีพลังงานของความกล้าหรืออะไรแต่ยังมีความอยากที่จะคุยกับเราเหมือนกันนะคะมาดูไพ่โซเดียกเลยนะคะว่ามีพลังงานราศีอะไรธาตุอะไรบ้าง หน้าไพ่ทาโร่นะคะมีพลังงานราศีเมษราศีพิจิกแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ อาจจะเป็นหมอทหารตำรวจพยาบาลหรือนะคะเป็นครูอาจารย์สอนภาษาต่างชาติต่างประเทศอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆนะคะมี passion หรืออะไรประมาณนี้ โอเค เอาละค่ะธาตุดินนะพฤษภกันมังกรธาตุไฟนะคะ อาเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ราศีสิงห์ อ่า Capricorn นะคะมังกร อ่าพลังงานของมีการเอ่อเขาเรียกว่าความต้องการนะบางทีความต้องการอีกคนหนึ่งพูดไปอีกคนหนึ่งนิ่งเงียบหรือเขาเรียกว่าสื่อสารเออการติดต่อสื่อสารที่แบบไม่เข้าใจกันอีกคนหนึ่งก็ไม่พูดความต้องการหรืออะไรประมาณนี้เก็บงำความรู้สึกก็ได้นะคะ เอาราคานะสรุปแล้วว่าเขายังอยากคุยกับเราแต่เขาก็รอสถานการณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะนะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะอยากได้ความแม่นยำเป็นคำตอบของตัวเองก็ดูดวงส่วนตัว description มีรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี นะคะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพรุ่งนี้เราจะได้มาดูคลิปกันต่อนะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับการชมคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงดีที่สามนะคะวันนี้เรามาในคอนเทนต์หัวข้อนะคะเขายังอยากคุยกับเราอีกไหมนะคะเป็นการดูแบบ general reading นะคะเป็นแบบภาพรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะอะไรที่ดีต่อใจก็นำไปนะคะอะไรที่ไม่ดีต่อใจก็นะคะทิ้งไว้นะให้รับชมเพื่อความบันเทิงงดดราม่านะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็นะใต้ description มีรายละเอียดติดต่อหมอแจนทางไลน์เท่านั้นนะคะ ไอ ดี ไลน์มีบอกราคาราคาอะไรมีบอกชัดเจนนะเอาละค่ะเขายังอยากจะคุยกับเราอีกไหมขอดูพลังงานนะนะคะพลังงานในอดีตที่ผ่านมานะคะความรักความสัมพันธ์เนาะ Devil นะราศีมังกรนะคะ Two of Cups นะคะเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ของที่คนที่มีอะไรลึกซึ้งต่อกันแล้วนะ ความสัมพันธ์นะคะ อันนี้นะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวแล้วนะคะ บางคนอาจจะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวแล้วนะ บางคนอยู่เป็นครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้ว ถูกต้องตามประเพณีอะไรเรียบร้อยแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่านะคะ มีใครบางคนนะที่ คุยกับใครอีกคนหนึ่งนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ ตอนนี้เรามาดูเลยนะคะว่าใจคุณคิดอย่างไรนะนะคะใจคุณคิดอย่างไร เขาอาจจะนะคะไปคุยกับคนอื่นนะ ไปรู้สึกดีกับใครอีกคนหนึ่งที่ทำงานหรือนะคะเขานะคะอาจจะไปคุยกับคนอื่นที่เขาเรียกว่าอะไรอะขออนุญาตพูดแบบนี้นะ มีอะไรให้เขาเยอะกว่าเรา เช่นเงินเห็นรวยกว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ได้นะคะ เราอาจจะเจอกับคนที่รักแต่ตัวเอง รักแต่ตัวเองอะไรประมาณนี้ เห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้นะ นะคะใจคุณรู้สึกนะคะพลังงานของไพ่ The World นะแปดเหรียญนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่านะคะ โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องเงินนะคะ โฟกัสความสำเร็จ โฟกัสความมั่นคง ถ้าใครจะเข้ามานะคะ อ่าหรือถ้าเข้ามาแล้วนะคะ เอาง่ายๆแหละ อืมนะ คุยกับใครทางโซเชียลหรือทางออนไลน์ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้ความรักที่ดีที่ชัดเจน แล้วก็สามารถเลี้ยงดูคุณได้ ไม่ทอดทิ้งคุณไปนะคะ ไม่เลิกกันอะไรอย่างนี้นะ รอคอยพรหมลิขิตให้ทำงานอะไรประมาณนี้ อืมนะคะ หรือบางทีก็นะคะ อ่า เขาเรียกว่า วันเวลาอาจจะทำให้เราลืมอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือบางทีคิดว่าอยากให้เขานะได้กลับมาอยู่กับเราเป็นครอบครัวอีกสักครั้งหนึ่งนะ เรายังมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่กรณีที่ คนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรักแบบว่ายังอยากได้คนเก่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยากได้คนเก่า ความสัมพันธ์ที่พังทลายไปแล้วคุณก็นะคะ อาจจะเปิดโอกาสตัวเองนะคะ คุยกับใครทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ แล้วก็ดูนะ ดูรอคอยพัฒนาความสัมพันธ์ บางทีความสัมพันธ์ที่เพิ่งพูดเพิ่งคุยไปก็อาจจะพังทลายไป หรือไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารก็ได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ อืม ทีนี้เรามาดูว่าเขาอ่าใจเขานะคะ ยังอยากคุยกับคุณอีกไหม อืม ไพ่สามดาบนะนะคะเขาบอกเขาเสียใจสถานการณ์แสดงว่ามันต้องเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าแล้วล่ะนะตอนตอนนี้นะคะ เขาเสียใจเขาบอกเสียใจนะเขาเสียใจ อืมนะคะ การทำอะไรไม่ดีกับคุณนะมันเหมือนการประกาศนะบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาทำอะไรไม่ดีเขาก็ได้รับผลอะไรไม่ดีอยู่เขาเศร้าเสียใจในความรักความสัมพันธ์นะคะพลังงานเดอะซันนะเขาอาจจะไปเจอคนใหม่นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนว่าเขานอกใจเราไปเจอคนใหม่นะเป็นความสัมพันธ์ที่นะทำให้คุณเสียใจเขาตัดสินใจไปเลือกคนใหม่แต่คนใหม่นะคะที่เขาเลือกเป็นคนที่สอง ในความรู้สึกในความสัมพันธ์เธอคนนั้นอาจจะทำให้เขาเสียใจนะอาจจะเป็นคนที่มาหลอกลวงเขาหรืออาจจะเป็นคนที่เอ่อ เธอก็แอบทำอะไรที่ไม่ดีหรือทำอะไรลับหลังเขาเขาเสียใจแต่ถ้าถามว่าเขายังอยากคุยกับคุณไหมเขาก็ยังอยากมีความรู้สึกถึงเรานะนะเขากำลังตัดสินใจอะไรลังเลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่เขาก็คิดว่าในสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันไม่ดีเออทำอะไรลับหลังเราแอบคบซ้อนนะคะอืมนะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนดูเหมือนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยต่อตัวคุณนะคะ ถามว่าเขาได้รับผลกรรมนั้นไหมเขากำลังได้รับอยู่นะความเจ็บปวดอะไรต่างๆกับคนใหม่ที่เขาไปคุยไปพูดอะไรอย่างนี้นะเขายังอยากคุยกับเราไหมเขายังอยากคุยนะเขายังส่งความรู้สึกที่ดีๆหรือที่ห่วงใยมาถึงคุณมาถึงตัวคุณนั่นเอง หน้าไพ่มีพลังงานของราศีมังกรกับราศีกุมนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าถ้าเขานะคะเขาอยากบอกว่าอะไรถ้าเขาบอกได้ เขาอยากบอกอะไรถึงเราคะถ้าเขาบอกได้นะ เขาอยากบอกอะไรถึงเราบ้าง อืม เขาอาจจะบอกว่าตัวคุณเดินจากมาแล้วหรือตัวเขาเป็นคนเดินจากไปอยู่ห่างไกลนะคะตอนนี้มันเป็นพลังงานของ อืมเหมือนว่าเขาไปอยู่กับคนอื่นไปเลือกคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าเขาอยากบอกเราได้นะ นะเขาอยากได้ความเปลี่ยนแปลงนะสิบเหรียญกับ Temperance เนี่ยเขาอยากกลับมาอยู่เป็นครอบครัวกับตัวเรานะแต่เขาก็นะคะรู้สึกเหมือนว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมหรือคุณอาจจะโกรธเกลียดเขาไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะอืมนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะหนึ่งร้อยข้อความนะแต่เราเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วมันจะมีสิบข้อความนะคะที่เราเปิดไว้ให้คุณนะข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกเรานะพอดีลืมนะลืมพูดคำว่ารักออกไปเออ เธอล่ะคิดถึงฉันไหมแต่อยากให้รู้คิดถึงคิดถึงทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอ นะคะที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอกนะคะเพราะมันยังคงอยู่ต่างหาก ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำนะคะมีคนให้คิดถึงมันก็ดีแต่ที่ไม่ดีคือคิดถึงแล้วเจอไม่ได้ ฉันผิดหวังที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตนะคะของคุณดีขึ้นเลย ถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจอาจจะมีวัยที่ต่างกันก็ได้นะ คุณอยู่ในใจฉันนะคะ แล้วเราจะได้พบกันเรื่องราวพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะบางทีอาจจะเป็นตัวคุณที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วและเราก็มารู้สึกดีกับใครบางคนที่เป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์มันไม่สามารถเป็นไปได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอืมนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปเลือกเขาคนนั้นได้เราก็ต้องเลือกความมั่นคงเกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวที่เรามั่นคงอยู่แล้ว นะคะประมาณนั้นนะนะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าไพ่โซดีแอกนะ ราศีอะไรธาตุอะไรคะหน้าไพ่มีราศีกุม ราศีมังกร ราศีสิงห์ ราศีพิจิก แล้วก็ คนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอาทิตย์ นะมิถุนอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่นะคะมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออยากดูเรื่องการงานการเงินนะคะดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนนะคะสามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแอดไลน์ ไอ ดี มา เจ เอ เอ็น แจน หกหนึ่งหกเก้าหนึ่ง แล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากจะแบบพิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะได้รับคำตอบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าคำถามนะคะหรือใครอยากจัดเลขมงคลเพื่อเสริมดวงความรักนะคะอยากหาแฟนต่างชาติราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งข้อนะคะหรือว่านะเราจะหาแฟนต่างชาติราคาหนึ่งข้อนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือนะคะ เราอยากจะเสริมการงานการเงินความรักโชคลาภห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทข้อนี้นะคะ เลขมงคลนะคะไม่ใช่เบอร์โทรมือถือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นที่แอดไลน์มานะคะแล้วก็ติดต่อกับแอดมินแล้วก็ขอสงวนลิขสิทธิ์นะคะเราจะไม่คุยหรือเรื่องอย่างอื่นนะคะนอกจากว่าอันนี้คือแอดไลน์มาคือการทำธุรกิจนะคะการทำธุรกิจมีค่าครูทุกอย่างนะคะโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ